อันสาธุชนพุทธบริษัทหาัางยสำหรับเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐานในวันนี้ก็อ,อยากนำเอาเรื่องเปรตมาคุยกับท่านหลายฟังสำหรับเรื่องเปรตนี้มีมาในพระไตรวิฎ่ีวราคณะสังยุตนิทานวัก ข้อที่หกร้อยสาธิพหกแลหน้าสองร้อยเก้าสิบแปดแห่งสยามรัฐที่ต้องเอาหลักฐานมาพูดให้ฟังก็เกรงว่าบรรดาท่านทั้งหลายยังมีความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเรื่องเนี่ยจะมาแต่งขึ้นมาเองแต่ความจริงไม่มีประสงค์อย่างนั้น เรื่องที่นำให้บรรดาท่านทั้งหลายฟังนำมาสู่กันฟังก็เป็นเรื่องนี้มาในบพระบาลีทั้งนั้นสำหรับวันนี้เรื่องรู้สึกว่าจะยาวมากก็จะขอนำเอาพระบาลีมาอ่านให้ท่านทั้งหลายฟังเอนนี้ก็เพราะว่าถ้าจะตัดต่อ,อยเพียงสั้นๆเรื่องก็จะไม่สมบูรณ์ เรื่องเขาเรื่องนี้ก็มีว่าท่านกล่าวตามท่านบาลีว่ายังมีพราหมณ์ผัวเมียคู่หนึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิมีบ้านอยู่ในพระนครพาราณสีและมีบุตรชายสองคนมีบุตรหญิงหนึ่งคนสำหรับบุตรชายคนใหญ่นั้น ได้เป็นสหายของพระวิสุรูปหนึ่งแต่ก็ยังไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาในเวลานั้น,นุมาสุพุนหนึ่งซึ่งเป็นคนชอบทำบุญชอบชักชวนบรรดาประชาชนทั้งหลายให้พากันถวายนิยพัฒนคำว่านิยพัตก็หมายความว่า การถวายอาหารเป็นนิดนั่นเอง <c oughs> ถวายนิยพัทแก่พระสังกิจเทระสำหรับพระสังกิจเทระนี่เป็นพระรหันต์ที่มีความสําคัญองค์หนึ่งในโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสจะนํามาเล่าสู่กันฟังถึงประวัติของท่านได้บอกบุญเรื่อยๆมาจนกระทั่งมาถึงบ้านของบุตรชายคนใหญ่ของพราหมณ์นั้นแล้ว ก็ชักชวนให้ทำบุญเขาได้กล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นพร,รามจะทำบุญแก่พระสวรรสักยบุตรพุทธจินโนโรสไม่ได้พร,รามคนนั้นเขาบอกเพือพ่อเท่าบ,าบ้านไม่ว่าฉันเป็นพร,รามจะฉันจะทำบุญแก่พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา,าไม่ได้ถ้าอุบาสกคนนั้นจะได้กล่าว ว่าเพราะว่าท่านเป็นคนฉลาดท่านกล่าวว่าวังใจด้วยความหวังใจให้เกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาจึงคิดอุบายได้แล้วได้มอบสิ่งของต่างๆที่ตนบอกบุญได้รายมาให้แก่เขาแล้วกล่าวว่านี่ขอวัะทานอภัย เอ็งจะเป็นลูกชายคนโตของท่านบาท่านรามคนหนึ่งนะที่เราพูดกันนี่ไม่ใช่ตัวตรามเองท่านทําบุญแก่พระสมณะจะได้กำไรอะไรแม้ว่านั้นถ้าบอกว่าท่านทาบุญแก่พระผสมณะมีได้กำไรมีได้อะไรเป็นเป็นกำไร แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านเป็นคนที่มีหลักฐานจ,จึงอยขอวานท่านช่วยเป็นตัวแทนของข้าพเจ้าคือขอท่านจงจัดแจงกระทําสิ่งของทั้งหลายเหล่านี้เป็นอาหารและก็มอบแก่บรรดาพระบิสุสูงอันมีพระสังฆิจ่าเทระสหายของท่านเป็นประธานนั้น แทนข้าพเจ้าดีเถิดข้าพเจ้าไว้วางใจท่านอย่างยิ่งคนหนึ่งนี่เป็นอันว่าคนสองคนพูดกันระหว่างคนที่เลื่อมใสมาก่อนกับคนที่ยังไม่มีความเลื่อมใสไห้กล่าวต่อไปว่าธามานบนอกพระาศาสนาคนนั้นแต่าว่ามีอัตยาิยาสัยดี กันได้ฟังคำของบาสุกนั้นก็มีความยินดีรับสิ่งของที่อุบาสกให้มาให้คนในบ้านช่วยจัดแจงปรุงอาหารกันถึงเวลาบินลำบัดก็ได้ถวายทายเป็นนิยพัดแก่บรนดาพระสง์เสมอมาทุกวันเมื่อมานบคนนั้นทำดังนี้ไม่ช้าไม่นานนัก น้องชายและหญิงของเขาน้องชายและน้องหญิงของเขาได้เห็นอาจารย์ของท่านพระบิสุทธั้งหลายพระชายอาจารย์นะได้เห็นอาจาระคําว่าอาจาระนี่แปลว่าความประพฤติเขามันดาวิสุทธั้ไหลายก็ค่อยมีใจเรื่อมใสไปด้วยกับพี่ชาย และเมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาที่บรรดาพระสงฆ์ท่านหลายสแสดงที่นอนทั้งสามเมเกิดค,ความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาต่อมาก็กลายเป็นคนมีศรัทธาเต็มอกเต็มใจช่วยจัดแจงอาหารถวายแก่บรรดาพิสงร่วมกับชาวบ้าน <c oughs> น่งกล่าวไปว่าท่านบุญนี้กลับทําบุญยิ่งกว่าชาวบ,บ้านที่เคยทําบุญมาแล้วเพราะความศรัทธาแท้บานคราวเมื่อขาดส,สิ่งใดขาดสิ่งใดเหลือหมายความว่าขาดก็ช่วยกันแสวงหามาเพิ่มเติมให้สมบูรณ์บริบูรณ์ <c oughs> คนนี้เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าท่านทาย,ยกเป็นคนฉลาดเห็นเขาไม่เรื่อมใสก็เลยวานให้ทํา เมื่อบรรดาพี่น้องทั้งหลายทั้งสามคนเป็นบุทที่รักของตนอันนี้ททนะ <c oughs> ว่าทั้งพ่อนะว่าทั้งพ่อที่ไม่เรื่อมใสในพระพุทธศาสนาอ่านตามบาลีนี่ยุ่งจังเลยเมื่อเห็นพี่น้องเดินสองอ๋อ ท่านสองคนที่เป็นบุตรรักของตนประพฤตินอกรีธนอกรอยเช่นนั้นท่านพรามผู้เป็นพ่อท่านพรามนะพรามและพรามผู้เป็นธรรมณีผู้เท่าหมายความพรามที่พ่อเป็นพ่อก็พรามที่เป็นแม่ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ของเขาซึ่งถือเคร่งครัดในศาสนาพราหมณ์ของตน ก็รู้สึกเจ็บใจในบรรดาลูกชายลูกสาวแม่จะพยายามเฝ้าบนบ่าชักชวนให้เลิกการถวายทานอย่างไรบรรดาลูกลูกท่านหลายก็ไม่เชื่อไม่ฟังในที่สุดก็เลยพานพอโลโกเกลียดชังบรรดาพระสงค์ในพระพุทธศาสนาเอา,น <c oughs> เอาคนแล้วเอาคนแล้วพนว่าท่านเกลียดชังพระสงค์ มันเปรียบประดุจในว่าน้ำแทงตาของท่านที่มารับเป็นาบาตรที่บ้านของตนทุกวันทุกวันอดใจไม่ได้ก็เลยถ้าสองตายายก็เลยด่าพระสงฆ์ทห้หน้ำใจอเอาละส่พระคุณเลยว่ากันไปสํานวนวันนี้มันจะไม่สลาสลวยหน่อยก็ต้องขออภัยเพราะเรื่องนี้ยาว จะตัดพมบาลีมาเล่ากันสั้นๆก็เกลงว่าจะเนื้อความจะไม่ติดต่อกันไตยกล่าวว่าในการต่อมาบุตรของน้องชายของน้องชายพรามเท่าที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั้นได้ฟังธรรมในสำนักระสังฆาของพระสังกิจากเทระก็มังเกิดความเลื่อมใส และเบื่อหน่ายในครวาดวิสัยจึงขอรรรริชาเป็นสมณะในในพระพุทธศาสนาอยู่ในสนกักของพระมหาเถระกอรุ่งขึ้นเชา้าก็เข้าไปบิณฑบาตท,ที่บ้านลงผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิทุกทกวันในไม่ช้าก็กระสังใครจะศึกจริงเข้าไปหาผู้ไปชายะ แล้วกราบเรียนว่าข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าผู้เจริญคอรับบัดนีก้ก็ผมมีความปรารถทะทะนาจะศึกจากสมณเณรขอพระผู้เป็นเจ้า,าได้โปรดอน,นุญาตให้กับผมได้เถิดพระเทระพิจารณาดูก็ทร,ราบว่าสมณเณรน,นั้นมีอุปนิสัยเป็นพระรหันต์จึงได้กล่าวว่า ฉนันอนนญา่าให้เธอศึกไม่ได้เอาคนแล้วนี่พระอาจารย์พระอุปชาไม่ยอมให้สมณเณรศึกสมณเณรนั้นเมื่อได้รับไม่ได้รับ,รบนยิย่าให้ศึกก็จำใจต้องทนบวทอยู่ต่อไปด้วยความเกรงกลัวและความเคารพในพระอุปชารันทนต่อมาได้ถึงสิบห้าวันก็กระสันข้าเยญลาสิกขาบทอีก จิงเข้าไปกลาบลาผู้บระชาแต่ก็ถูกผู้บระชากล่าวห้ามปรามอีกเหมือนครั้งแรกจริงจำใจต้องทนอยู่ในสมณเพศค,คือเป็นสมณเณรต่อไปอยู่มาได้ไม่ชา้าความที่อยากจะลาสิกขาก็เกิดขึ้นรบกวนใจอีกจิงตัดสินใจเข้าไปกลาบลาผู้ประชายืนยันยันเด็ดขาดว่าตนจะต้องศึกอย่างแน่แน่ พระสังกิจจะเทระผู้เป็นพระประชา์จึงบอกว่าให้รอไปเจ็ดวันจึงจะได้เลิกสึกเวลานี้เลิกสึกมันยังไม่มีสมณีน,นั้นเห็นว่าเวลาไม่นานก็รับคำด้วยดีปรากฏว่าในราตรีนั้นได้เกิดมหาวาตภัยลมพายุใหญ่พั่กินนำย่างหนัก บ้านเรือนของบรรดาประชาชนแถบนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากโดยเฉพาะบ้านของพราหมณ์ผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิซึ่งเป็นลุงของสมณเนรนับว่าเขาร้ายกว่าบ้านอื่นนี่ที่ดาพระบ้านทินดาพระบ้านทินดาเนินด้ว่าลูกมีศรัทธาพ่อแม่ไม่มีศรัทธา เห็นพระนเนงเข้าไปบินาศมีมิสษภาพมันก็น้ำเสียดแทงใจด่าพระด่านเนนเวลาพายุใหญ่มามันก็พัดบ้านบ้านพังกระเจิดกระเจิงไปยิ่งกว่าใครทั้งหมดและก็ในคืนวันนั้นฝนมันก็ตกหนักพระแต่เรือนหักพักทำลายคนทั้งหลายซึ่งกำลังหลับอยู่ในเรือนนั้นก็ถูกบ้านหักทับตายด้กันหมดทั้งสิ้น เป็นอันว่าทั้งคนเรื่อมใสในพุทธศาสนาและไม่เรื่อมใสต่างก็ตายด้วยกันครานี้อย่าโทษใครหละว่ากันต่อไปคืนพูดไม่จบเรื่องนี้ยาวมากทันทีที่ขาดใจตายคนทั้งหลายก็แยกย้ายกันไปเกิดไปเกิดใหม่ตามยถากรรมคำว่ายถากรรมแปลว่าตามผลของกรรม กรรมทําไว้อย่างไรก็ได้รับผลอย่างนั้นท่้งกล่าวว่าบุตรชายคนใหญ่และคนเล็กพร้อมทั้งน้องสาวสุดท้องซึ่งมีจิตใจเรื่อมใสในพระพุทธศาสนาได้ถวายทานเป็นประจำก็ไปเกิดเป็นภูมิเทวดาอ๋อเอาแล้วภูมิเทวดาก็อย่างดี <c oughs> สำหรับมานพีชายใหญ่นั้นมีกุญชรคือช่างชาติเป็นพาเปญญาณพาหนะช่างทิพนะไม่ใช่ช่างช้างธรรมดาสำหรับลูกชายที่เป็นคนน้องชายเป็นทวันดามีรถเทียมบริสินทบคยรถเทียมมาเป็นพาหนะสำหรับสาวน้อยยอดนารีลูสาวคนเล็ก มีวัวทองเป็นพาณนะทำไมได้ไม่เหมือนกันเนาะส่วนมีดามันดาผู้เป็นมิชาาทิิทิด้วยอำนาจแห่งอกุสนกรรมทินดาว่าบรรดาวิสุสง์ผู้ทรงศีลได้เกิดเป็นเปรตตั้งสองคนนี่แยกกันไปเกิดนับวันแต่ได้เกิดเป็นเปรตแล้วตลอดเวลาไม่ต้องทำอะไร ได้แด่ถือค้อนเหล็กอันใหญ่ไล่ตีประหัตประหารสิ่งกันเละก,กันอยู่ไม่เว้นแต่ละวันว่ากันตลอดวันร่างกายก็ถูกค้อนทุบตีนั้นก็พองขึ้นมาเท่ากับออมคือพองโตเป็นลูกใหญ่ครู่หนึ่งก็แตกออมาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองไปเปรตทั้งสองต่างก็ดื่มกินเสี่ยงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนั้น ที่ไหลมาออเป็นอาหารแล้วก็เริ่มประหัดประหารทุกตีกันใหม่ต่อไปเพื่อน้ำเลือดน้ำหนองแบบนั้นมันจะหมดจะไม่มีที่จะกินทำเหมือนกับเปรดบ้าทำไมอย่างนั้นเป็นอยู่อย่างนี้เตดเวลาจะหาเวลาพักผ่อนก็มีได้รุ่งเชา้าสมณณนผู้กษนจสิกได้เข้าไปในบ้านเพื่อบินบาด เห็นบ้านของลง,ห,งหักพังแล้ก็ทราบว่าลุงของตอนตายเสร็จแล้ววันนั้นก็มีความเสียใจกับปวิหารเข้าไปกราบเรียนแก่พระปชาว่าจนอุปชายะว่าจะขอลาไปบ้านตนซึ่งอยู่อีกตำบลหนึ่งพอครบเจ็ดวันแล้วจะกลับมาศึกุูชายะก็ห้ามว่า <c oughs> ดูก่อนเพื่อสมณเณร วันนี้เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำอย่าเดินทางเลยเราจะพาไปเที่ยวป่าด้วยกันว่าแั่นั้นแล้วก็พาสมณีนนั้นเดินลัดเลาะออกจากหลังวิหาร <c oughs> เข้าไปยังป,ป่ายสิปตนะมริกทายวันสมัยนั้นภูมิเทวดาสามองค์พี่น้องภูมิเทวดานี่แปลว่าเทวดาที่อยู่ในภาคพื้นดิน ซึ่งได้เกิดขึ้นมาเป็นเทวดาใหม่ๆจะไปชมเทวสนิบาตจึงผ่านมาโดยมรคานั้นโอ้ฟังตามาลีเหนื่อยจังเป็นรวงความว่าเทวดาเขาจะไปไปชมกันที่เทวสภาเทวสภาสําหรับภูมิเทวดาไม่ชิชันดาวดึงเดินผ่านมาตามทางนั้นเกรดผู้เป็นมีดามันดาของเทวดาทั้งสาม เสีงบัดนี้มีรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวที่สุดมีมือถือค้อนใหญ่มีผมยาวมีกายดําน่าเกลียดน่ากลัวทั่วทั้งร่างเป่วยเน่ามีน้ำเหลืองมีเลือดไหลยเยิ้มน่าขยะขยงการเห็นบทยินดาของตนผ่านมาก็จำได้ยิงได้ไล่ติดตามไปข้างหนหลังพระเทระเห็นเนบลโอกาสเช่นนั้น จึงได้แสดงด้วยฤทธิแห่งพระอริยเจ้าบรรดาในสมณีน,น,น,นั้นเกิดตาสาว่างเห็นเปรตเทวดาทั้งหลายเหล่านั้นในด้านนาอภิญญาสมาบัติ <c oughs> เออก็ยากนะพระมีิ์ก็แสดงยากนี่ท่านยังกล่าวว่าดูก่อนสมณีเออเห็นเปรตกทวดาทั้งหลายเหล่านั้นไหม สมเนงก็ตอบว่าเห็นขอรับพระคุณยกค่ะการเจ,จะประชายาจิเนบอกว่าเธอจงถามบุคกรรมคือกุศลและกุศลข้งเขาทั้งสองเขาทั้งหลายเหล่านั้นที่ทําไว้ตั้งแต่เป็นมนุษย์บ้างเป็นไรสมเนงก็บอกว่าดีขอรับสมเนงรับคําบุป,ปชาแล้วจิเนเรียกให้เปรตอธิวดาหยุดก่อน และเย็ยนถามว่าท่านผู้หนึ่งขี่ช้างเผือกไปข้างหน้าอีกท่านหนึ่งขี่รถเทียมบริมารผ่านไปตรงกลางสำหรับสาวน้อยเทพนารีนั่งวอทองไปข้างหลังเปล่งรัสมีสว่างสวัยทั่วไปทุกส่วนท่านนั่งหลมีมือ แล้วก็ทั้งสองท่านทังหลายขลังมีมือถือคอนเดินร้องไห้หน้าชุ่มไปได้วยน้ำตามีตัวเป็นแผลแตกพังท่านเกิดเป็นมนุษย์ทำบาปกรรมอะไรไว้ท่านแนวสองดื่มโลหิตแล้วก็เลือดซึ่งกันแลก,กันเพราะกรรมอะไรเพื่อแตงสองได้ฟังสมณเณรหลานถามดังนั้นจึงได้มีวาจาตอบว่า ผู้ดีขี่ช้างเผือกคือกุญชรไปกันหนาเป็นบุตรชายคนโตของข้าพเจ้าของข้าพเจ้าทั้งสองเมื่อเป็นมนุษย์เขาได้ดาวายทานแก่พระสงฆ์จึงได้รับความสุขความบันเทิงใจผู้ใดทีด่ขี่รถเทียมบริมาสินทบสี่ตัวแล่นเรียบไปทํำกลางผู้นั้นเป็นบุตรชายคนกลางของข้าพเจ้าทั้งสอง เมื่อเขาเป็นมนุษย์เป็นคนที่ไม่มีความดนันนิมีทานน้ำดีคือชอบบำเพ็ญทานกองการกุศลเ <c oughs> จีงได้รับการบันเทิงใจเมื่อตายไปแล้วสำหรับส่วนเทพนัดินารีผู้มีปัญญาดวงตากลุงงามรู้เรื่องดุจตตาเนื้อ ซึ่งขี่นั่งบอทองไปเบื้องหลังเป็นบุตรสาวคนสุดท้องของข้าพเจ้าทั้งสองนางมีความสุขเบิกบานใจเพื่อส่วสนกุศลทานที่เธอจะไหวกึ่งหนึ่งในแก่ประสงค์ในพระพุทธศาสนาเมื่อก่อนเขาดังสามมีจิตเรื่มใสได้ให้ทานแก่ประสงค์ทั้งหลายแล้วส่วนข้าพเจ้าทั้งสองเป็นคนเดนิม ไม่มีจิตศรัทธาเรื่มใสไในบริภาทดาว่าบรรดาพระภิสุสงฆ์ทั้งหลายเอาไว้ฉะนั้นบุพกรรมแห่งเราทั้งหลายจึงไม่เหมือนกันโดยดีเขาทั้งสามผู้เคยเป็นที่ไดแห่งเรานั้นเป็นบุตรที่ไดแห่งเรานั้นได้ถงวงยหวทานจึงได้รับการบำรุงบำรเรือด้วยกรรมคุณอันเป็นทิพย์สว่วนเขาพเจ้าทั้งสองไม่ได้ให้ทาน ก็ไม่เป็นไรทานก็ไปให้แถมดาวว่าพระสมณชีพรามณ์ผู้ทรงศีลจึงได้รับความทุกข์เกิดเป็นเปรตอดอยากมีผิวพรรณหม่นหม,หมองสุบสีดดุดจ,จะไม้ออที่ถูกไฟไหม้น่าจะไม่จบกันแล้วที่มันเรื่อง,งยาวจริงๆเนาะส <c oughs> มณะนนยินถามต่อไปว่าก็อะไรเป็นอาหารของท่าน อะไรเป็นที่นอนของท่านแล้ท่านผู้มีบาปอย่างยิ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเหตุเชนไหนเมื่อท่านเป็นมนุษย์จึงได้ไม่ประกอบกรรมที่เป็นกุศลไว้บรรดาเปรตท้งสองนั้นยืนตอบว่าดูก่อนรสสมณเณรเราทั้งสองทุบตีสิ่งก,กันละกันแล้วกินหนองกินเลือดสิ่งกันละรกรันเป็นอาหารไม่อดไม่อยากบริบูรณ์ดี <c oughs> ได้ดืมด่มหนองและดื่มเลือดกันคือซึ่งกันและการกินเป,ป็นปกติก็ยังไม่หายอยากมีความหิวอยู่เปนิดสัตว์ทั้งหลายไม่ได้ให้ทานเมื่อตายไปแล้วย่อมเสียใจร่ำไยอยู่เหมือนกับข้วพเจ้าทั้งสองนี้เหมือนกันทั้งหมดแต่กล่าวว่าสัตว์เหล่าใดได้ประสบผู้กับสมบัติต่างๆแล้วใช้สอยเองบ้างทั้งไม่ได้ประกอบกัน ไม่ได้ประกอบการบุญสัตว์เหล่านั้นจะต้องได้รับความหิวโหยในโลกหน้าแล้วก็ย่อมจักต้องถูกความหิวแผดเผาไม่อยู่สิ่งการนานแล้วเมื่อกทำกันกรรมทั้งหลายอันมีผลเผ็ดร้อนและมีทุกเป็นกำไรแล้วย่อมเสวยทุกเวทนานีนสำนวนบรีนะฟังท่านยากฟังแล้วก็คิดตาม เรื่องนี้ไม่กลา้าเอามาเล่าย่อๆเพราะเรื่องยาวท่านกล่าวแต่ว่าก็บัณฑิตทั้งหลายผู้รู้ทรัพย์และเข้าเปลือกอย่างเป็นอย่างหนึ่งรู้ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายในมนุษย์โลกเป็นอย่างหนึ่งรู้ทรัพย์เข้าเปลือกชีวิตและบรรยุอีกอย่างหนึ่งนอกจากสิ่งนี้แล้วก็พึงทําที่พึ่งของตน ชนเหล่าใดเป็นผู้เจลาดในธรรมฟังคำสอนของพระอรหันต์ทั้งหลายแล้วมารู้ชัดอย่างนี้ชนเหล่านั้นย่อมไม่ประมาทในทานคันให้การคันให้การอย่างกระทั่งกระแท่นแก่สมณเณรผู้เป็นหลานอย่างนี้แล้วบกพรุเปรตผู้เป็นไม่ชา้าท,ที่ติั้งสองก็บอกลาไปตามยถากรรม ฝ่ายสมมันเรนฟังแล้วก็คิดความสังเวชสลด,ดใจบรรเทาเสียซึ่งความกระสันไขยสิกจึงอภิวาทพระอุปชายะว่าแต่ข้าแต่พระคุณผู้เจริญขอพระเดชพระคุณยมเป็นที่พึ่งอาศัยจงให้ความนุเคราะห์แก่กระผมไม่ต้องการด้วยการเคาวาดวิสัยกระผมยินดีในการไปพุทธภรมจันต่อไป พระเถระเจ้าองค์อรหันต์ข้าได้ฟังดังนั้นก็พาสมณีนนกลับไปยมีหานบอกรกรรมฐานที่ควรกติยาสายแก่บบุญก็บบุญวาสนาบารมีสมณีนนก็ได้อุตสาหะเจริญมิปัสนนาบำเพ็ญกรรมฐานอันพระเถระบอกให้ไม่ชาแนานก็ได้สําเร็จอาณาตผลเป็นพระอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นนั้นว่าเรื่องนี้รีบจำเสือเกือบตายเกรงว่าเวลาจะไม่พอเป็นนั้นว่าได้ความว่าสมณเณรใครยะสิกก็ไปพบเอาเปรตกับเทวดาเข้าตามเรื่องราวที่ได้กล่าวมาแล้วเรื่องนี้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วปรมาศาสันดา,ส,าสัมมาสัพพุทธเจ้าทรงยืนยันกับพระสงฆ์ น่้นขอบันดาทา่านพุทธบริสตทนหลายผู้มีจิตศรัทธาปรารถนาตั้งอยู่ในความดีคือพากันเจริญสมถกรรมฐานนิพพสนากรมมฐานโดยย่อก็ัำจำปฏิบัติธา,าของเปรกเจวดดาไว้ถ้าบุคคลใดที่ไม่ฐานเปรกเขาบอกว่าจะมีแต่ความหิวโหย แต่ว่าท่านดันหลายดังสองนี้ที่ต้องมานั่งทุบนั่งตีซึ่งกันละกันก็เพราะว่าท่านดังสองนี้นั่นนอกจากจะไม่ทานแล้วก็ด่าว่าพระพิสุสง์ในพระพุทธศาสนา <c oughs> แต่ก็ทราบกันมาแล้วไปมองเวลามันก็หมดเสแล้ววันนี้ก็ขอต้องลายก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผล ຈຶ່ງມີແດ່ບັນດາท่านພຸດທະສາສាນបាະຊົកผู้รับฟังທຸກທ່ານຈົ່ງ